เฮ้ย ยังลืมกดย่อ ช่อง ปลาย Channel วันนี้เราจะมาเล่น มายคราฟ กันนะคะ มายคราฟ บล็อกเดียวก็อยู่รอด เฮ้ย ยังลืมกดย่อ ลืมได้ไงเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวบล็อกเดียวก็อยู่รอดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองขุดกันเลย อู้อย่าต่อทางก่อนอย่าตก อาจตกได้เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าได้ยินเสียงพูดเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนเสียงทำอะไรนั่นแหละ <laughs> เอาวางไม่ได้เดี๋ยว นี่ ทุบไปเรื่อยๆอ่ะ เกือบตกเกือบตก เกือบตกเกือบตก อยู่ขอบๆนี่ดีกว่า แตงโม แตงโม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  วิได้ยาได้ยาจะได้มาทำกินขนมปังกินอยากได้กล่องบ้างอ่ะอยากสุ่ม มันน่าจะมีกล่องให้นะ โอเค โคตรเหนื่อยเลยขออภัยที่ได้ยินเสียงรถด้วยนะคะทุกคน หรือพูดไม่ได้ยินก็ ขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเคนะ แค่นี้แหละ เราจะมา อุ้ยได้ไม้แล้ว โอ้ ได้ไม้แล้วโอ้ย แล้วก็ได้อะไรไม่รู้สุ่มไปมั่ว ได้ไม้มาแล้วจะทำที่ขุดกัน เดี๋ยวเราจะทำที่ขุดกันนะคะ เอาไม้นี้มาด้วย เอาไม้มาด้วย จะทำให้ยากทำเพื่ออะไรแล้ว แล้วก็ทำสตีฟ แล้วก็ ทำที่ขุดอะ มันขุดยากเกินไป เดี๋ยวหลบ โอ้ได้หมอได้เลย ได้ไม้ด้วย เจอดินนี่แหละ ดินรัวๆเลยอ้า อุ้ยตกใจ โผล่มาต่อหน้าเลย ได้ไม้อีกแล้ว เดี๋ยวจะทำขวานไว้ตัดไม้ เสียงหายใจนี่แรงเกิน ขวาน ตัดไม้กัน อย่าเพิ่งตกนะน้องวัว ฉันจะเอาเกผสมพันธุ์ แล้วก็ขุดไป ขุดจ้า แป๊บนึงนะคะทุกคนขยับที่ก่อนนะ มันได้แต่ดินอะอย่างอื่นไม่เห็นได้เลยอะทุกคน น้องวัวติดอะไรเนี่ย โอ้โห ดังเกิน วิ่ง มา ไม่ได้จะเป็นวัวด้วยแล้วเนี่ย ไม่ตายนะ มันเป็นไรวะ มันน่าจะทำ pickaxe ได้นะ ร้องอะไร นักหนาเนี่ยเจ้าวัว ฉันอุตส่าห์ทำทางไม่ให้แกตกแล้วเนี่ย โอ้ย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 จะตก รู้สึกว่าดินมันออกเยอะสุดอะ วัวอย่าตกฉันไม่มีอะไรกินข้าวแกตก มีข้าวไง เดี๋ยวค่ะแล้วก็ขุดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขุดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เราว่าน่าจะพอแล้วดินอ่ะ น่าจะวางพอนะ วัวอย่านะ <laughs> อย่านะ อย่านะกลัวแล้วเด้ อย่านะครับ โอเคค่ะแล้วก็วางความไปค่ะ วางต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ วางจนกว่ามันจะหมดอ่ะ <sighs> หายใจบ่อยๆมันเหนื่อยอะไรขนาดนั้น หายใจบ่อยจัง โอเคค่ะแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะคะ ขุดไปเจอไม้บ้างอ่ะอยากได้หินนะได้หินหน่อย ได้แต่ไม้กับไอ้บล็อกกระดูกไดโนเสาร์มั้งถ้าเราไม่ผิด นะ ถ้าพูดเสียงค่อยก็ขออภัยด้วยเอ้ยมาอีกแล้วพูดเสียงค่อยก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปวางต่อบล็อกก่อนต่อเลยดีกว่า โอ้โห กว่าจะได้แต่ละบล็อกนี่ เหนื่อยเหมือนกันอยู่นะเนี่ย วางก็ไม่ถูกอีกบางบล็อกก็ โอเคพอดีเลย นี่ได้เยอะแล้วโอ้เดี๋ยวอย่าออกไป อย่าด้วยขอโทษเจ้าวัว กู ได้ดินกับไอ้ ดินเหนียวบ่อยๆเราว่าต้องทำดินเหนียวสร้างบ้านแล้วทุกคน เสียงวัวนี่ก็ร้องบ่อยเหลือเกิน ทุกคนเดี๋ยวลองอันนี้ดิมันจะหันมาไหม ไม่หันอ่ะ หรือว่าต้องแบบไปบล็อก หันยากโอ้โหหันเต็มเลย ไม่ต้องเลยไปอยู่ออกก็นอกไปเลย เอ้า ปัง ว่าไม่ใช่เสียงคนแล้วเสียงวัวหายใจมากกว่า มันก็แบบตัดยากอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ขวดจะได้แต่เฮ้ยได้ไม้สีแดงวะ เหนื่อยกับไอ้วัวตัวนี้แหละอย่าผลักตกเลยก่อนจะผลักวัวตกก็ผลักดินตกดีกว่าไหม วางบล็อกต่อขยายบล็อกต่อค่ะ โอ้หม้อเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ร้องบ่อยเหลือเกิน โอเคค่ะ เราต้องมาตัดกันต่อ หัวจะพังอยู่แล้วเนี่ย ดินออกเยอะเกิน เป้งอีกสักหรือ ถ้าได้ยินเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอร้องเลยนะรอบนี้น่าจะรอบสุดท้าย มาแล้วโอ้โห ตกใจ ทุกคนมันจะมืดแล้วว่า ซอมบี้มันต้องออกแน่เลยอ่ะ เจออะไรบ้างก็ไม่รู้ อุ้ยเฮ้ย อะไรอยู่ด้านในอ่ะ อะไรอยู่ด้านในอ่ะทุกคน อะไรอยู่ด้านในเนี่ย โอ้โหโอ้ my god โคตรดีเลยทุกคน ฮะ เดี๋ยว ทุกคน มันเหมือนมีเสียงอะไรร้องเหมือนมีคนอยู่ โคตรดี โอ้โคตรดีเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อจะดวงดีขนาดนี้ ก็ช่วยกดไลค์เป็นคนละ1ไลค์ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เต็มเลย เต็มเลย โอเคนะคะ ทุกคนเต็มเลย โอเคนะคะ ทุกคนเรา โคตรดวงดีเลยเมื่อกี้ ไม่น่าเชื่อเลยมืดตื้อ ค่ำแล้วแน่เลยเนี่ย ทุกคนแบบโคตรไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอ อยากได้กล่องอีกอยากได้กล่องอีกอยากได้กล่องอีก อยากได้กล่องอีกฝนตกแดดออกแดดออกเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราขอวางกล่องก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ โอเคนะคะ เสียงอะไร เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะคะของเต็มแล้วเลยตัวนี้ไม้น่าจะพออยู่รอดอยู่นะ หวัง แล้วก็มีเสียงอะไรบ่อยๆ เฮ้ย โอเค ก็แค่เพียงก่อนเท่านี้นะคะ คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะบ๊ายบายกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะลืมไปได้ไง